ฉันมีจุดด้อยตรงที่ว่าฉันไม่มี connection ฉันไม่มี connection แสดงว่าฉันก็ทำออนไลน์ไม่สำเร็จแน่นอนเลยฉันไม่มี connection แสดงว่าฉันน่ะไม่มีทางที่จะหาทีมงานได้แน่นอนเลยเพราะฉันไม่มี connection ฉันไม่มี connection ไม่มีคนรู้จักไม่มีใครมา support ฉันฉันไม่มีคนรวยๆมารู้จักกับฉันอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณนะคะไปขุดไปเจาะสิ่งที่คุณมีแล้วคิดว่ามันด้อยคุณจะไม่มีวันพัฒนาตัวเองแต่ถ้าคุณมองว่าว้ายตายแล้วฉันไม่มี connection ฉันไม่มีคนรู้จัก ไม่มี connection ก็สร้างสิวะเห็นไหมสมองอะค่ะมันจะไม่ยอมให้เราย่ำอยู่กับความที่เราด้อยเด็ดขาด ครูค่ะไม่มี connection ครูก็เอาตัวเองเข้าไปเรียนไปเรียนเสร็จขอเบอร์โทรค่ะรู้จักใครนั่งเรียนกับใครขอเบอร์โทรค่ะตีสนิทค่ะทั้งที่คุยไม่เก่งไม่รู้จะคุยอะไรยังไงแต่ก็ขอเบอร์โทรยิ้มไว้ก่อนขอเบอร์โทรนะคะ เขาก็ต้องให้เพราะเขาเกรงใจถูกต้องไหมคะแรกๆไม่มีใครอยากคบเราหรอกค่ะก็ดูสิการไปขอ connection ของเราอะค่ะไปแบบ นะคะเราไม่ได้ไปแบบเฉิดฉายถ้าสมมุติครูรู้เรื่อง NLP เหมือนพวกคุณในวันนี้ครูไม่ต้องห่วงเลยครูไม่มีวันไปเหมือนเสื้อคุณยายลายสก๊อตเกงขาสั้นแน่นอนค่ะนะคะในวันนั้นค่ะไปแบบเกงขาสั้นเสื้อลายสก๊อตค่ะหน้าตาไม่แต่งนึกภาพเอาเลยนะคะเครื่องประดับไม่ได้ใส่สะพายกระเป๋าค่ะที่เขาแถมจากร้านทอง นะคะที่ได้แถมจากร้านทองมานานมากแล้ว คุณคะไปสภาพนั้นจริงๆแต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณ มีมากกว่าครู คุณ ได้ยินสิ่งที่ครูพูดคุณสามารถพัฒนาตัวเองเดี๋ยวนี้เลยมี connection สร้างได้ในโลกออนไลน์ไม่ต้องแต่งตัวไปหาใครไม่ต้องเสี่ยงกับโรคเรามี connection ในนี้ได้เลย คุณฟังนะสิ่งที่ครูไม่มีครูหายากกว่าคุณอีกนะครูไปหา connection ต้องเสียเงินคอร์สละ 25,000 30,000 แต่คุณหา connection ได้โดยใช้เงิน0 บาท แม่เจ้า แล้วคุณหา connection ด้วยการที่คุณออกมาสวย แต่ในวันที่ครูหา connection ครูไปแบบคุณยายคนหนึ่งคุณป้าคนหนึ่งที่เดินเข้าห้องเรียนไม่มีใครอยากดังไกลไม่มีใครอยากให้อยู่กลุ่มแบบว่าก็ต้องฝืนทนเพราะมันเขาให้จับกลุ่มก็ต้องเอาฉันเข้าไปด้วย ต้องเอาฉันเข้ายังไงฉันก็ต้องเอาฉันเข้าฉันต้องมีกลุ่มอยู่เข้าใจไหม นี่แหละเป็นสิ่งที่ครูก็สร้างนะคะแล้วไม่ได้สร้างง่ายด้วย สร้างจากยายป้าหน้าแก่สร้างจากคนไม่มี connection พูดไม่เป็นขวานผ่าซากเหรออะไรไม่รู้อะไรเงี้ยเอาใจคนไม่เป็น แต่วันนี้ค่ะพวกคุณโชคดีอ่ะคุณเข้าใจไหมที่ ครูค่ะเอาสิ่งนี้มาให้คุณแล้วคุณดูนะคะ ไม่เป็นขายออนไลน์ไม่เป็นถ้าสมมุติเรามาบอกว่าเราขายออนไลน์ไม่เป็นครูคะมันยากจังเลยออนไลน์มันยากจังเลยต้องโพสต์ต้องไลฟ์ต้องอะไรก็ไม่รู้ยากมากมายคุณคะลองไปเป็นกรรมกรสัก5 วันไหมล่ะหรือลองไปรับจ้างเขาขุดหัวเผือกหัวมันสัก5 วันไหมล่ะหรือลองไปรับจ้างเกี่ยวข้าวทำนาสัก5 วันไหมไม่ต้องเยอะนะเอา5 วันก็พอหรือลองไปทำไร่ทำนาทำสวนสัก5 วันไหมหรือลองไปแบบ เป็นแม่ค้ายืนแบบ ทั้งวันไหมแล้วคุณจะรู้ค่ะ ว่าโลกออนไลน์อ่ะอย่าใช้คำว่าทำไม่เป็น ง่ายสุดกว่างานทุกอย่างแล้ว